สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เฮาก็ทำการอาบน้ำแปรงฟันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปเลยนี่ป๋อมแป๋มเหรอ
เฮาก็สิเดินทางไปบ้านอีหลานนะคะ
ตกใจเบิดแม่งหันไหม
ว่าสิไปตั้งแต่ตีสามตื่นอีกเที่ย เจ็ดโมงเช้าค่ะพี่น้องอาบน้ำตัวสิแล้วก็เก้าโมงเป๊ะค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วจ้ะ
ตอนนี้ อาบน้ำ เคลื่อนย้ายเจ้าของออกมาจากตรง ห้องนอนห้องหยังกะเก้าโมงครึ่งค่ะพี่น้อง บ่รู้คือกันว่ามานอนไกลเพื่อหยังซะเด้ค่ะ เพราะว่าตื่นสวยคือเก่า พร้อมแล้วนะคะ เราจะไปโฮมบุญนำหมู่แล้วนะคะ โอ้โห เราจะไปรวมบุญกับเพื่อนแล้วนะคะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ้าตรงนี้ตรงมาก
ป๊าดก็จะปลูกฟิวคือจั่งอั่นอยู่แถวชัยภูมิมาตอนนี้ คอนสาร ทิวหมากบ่
ผมมาซื้อของดีเนาะบ้าน
อยู่ตรงข้ามบ้านอีหลานิดเดียวนี่ค่ะ เดินรถทางเดียวนะคะ ใช้ศาลเจ้าแม่กวนอิม มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายคลิปคุณนะ
แต่คลิปคนเดียว
ช่วงนี้คลิปเลย
อีหลาตื่นมาแต่เช้าๆใส่ชุดสีชมพู
สวัสดีพี่น้องครับ มาพอกันอีกแล้วครับผมครับ
โอ้ย
ถนนเส้นเก่าเส้นเดิมสามคลิปแล้วถนนสายถนนสายนี้
ไปไปมามา
โอ้โห สุดยอดอีหลีครับพี่น้องเฮา ท้ายตะมองเก่าทำกาแฟกับไม้ จุดจอดรถคงจะอึดแล้วล่ะครับตอนนี้ครับเพราะว่ารถคงจะเต็มหมดแล้ว น้องเฮา สิวุ่นๆอยู่กับการหาหม่องจอดรถที่เก่าละคลิปนี้
ป๊าดเต็มเบิดแล้วค่ะ
ส่วนรถยายไรก็อยู่เหมือนเดิมนะ โอ้ยังอยู่คือเก่าอยู่รถมีอะไร นี่รถคันลงข้างทางเลยพี่น้อง
หึ
ลงไปจอดข้างทาง
โอ้ยตกใจเบิด
มีรถมาบ่ แต่ว่ามีรถสวนมาเด้
บ่มีดอก แม่นบ่ มันเป็นเดินรถทางเดียว
เขาไปจอดหม่องคุณบ่ หม่องที่เขา
เดินพุ่นเหรอ
หม่องที่เขาชมไปแล้วเขาจังยังมาเนาะ เออเนี่ย
อืม
พอยังมาขึ้นตอนนี้โอ้เรามาทำหน้าที่แทนสาวญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นลาออกกับว่านี่เห็นงานหนักปวด
<chuckles>
พุ่นน่ะ
รถเต็มบ้านแล้วค่ะพี่น้อง รถเต็ม
อ่า
บ้านแล้ว
เงี้ยนี่ ท่านเฮามาแต่เช้านั่นติเฮาก็สิได้จอดนี้ อ๋อมาสายโพดเฮา ไข่อ้อรถผู้ใดวะ ไข่อ้อย้อย
พุ่นน่ะอีพ่ออีแม่เพิ่นมาเฮ็ดบุญ
พูดเนี่ยหมองเขาสิไปจอด
โฮมบุญ
เขาสิต่อเขาเจ้า
ต่อเขาเจ้านี่ล่ะเรา
เออมันขี้ขลาดยางไงต่อเขาเจ้าดีแล้วเฮาไปแล้ววะ อ่าพี่น้องครับ
เดินข้างในก็จอดบ่ได้มันเป็นป่าหญ้าเพิ่น
เขาก็จอดป้ายหญ้าไปเลย เอาละเอาเลยถือ ปากให้แน่เห็นว่ากัน
ป๊าดพระเอกหนุ่มหล่อขับรถผ่านมาทางนี้ค่ะพี่น้อง
เอาพระเอกหนุ่มรอตัวนี้
เลาสิตั้งกล้องแล้วค่ะพี่น้อง
เอาเพียเฮามาตั้งก่อน
เอ้าเขาเจ้าคือว่าเดินรถทางเดียวมันคือมีรถสวนไปสวนมาอยู่ โอ้พระเอกหนุ่มหล่อ โอ้
โอ้ยไปสิวะ
<laughs> พระเอกหนุ่มหล่อ
มาถ่ายคลิปด้วยกัน
ป๊าดพี่น้องค่ะ
แปมพี่ลงไหนบ่นี่
ชีวิต พี่น้อง เออ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ จอดถึงแล้ว
เดี๋ยวไอ้สิถอยเข้าไปก่อน
โอเคครับ งานเช้านี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เอไต้หวันนะคะ พี่เอไต้หวันสวัสดีค่ะ พี่เอไต้หวันเราซื้อเสียให้สามคนพี่เล่ป๋อมแป๋ม พี่เอโอ้น พี่ฮอตดี้นะคะ สำหรับงานวันนี้ โอ้ร้านตำร้านหยังก็มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แปม คนสวย ไหนล่ะคู่
เดี๋ยวเข้ามาค่ะ
นะครับผมที่มาถึงแล้วนะครับผม
บรรยากาศตุ้มบุญค่ะพี่น้องค่ะ
ใครที่ยังไม่ทานข้าวนะครับผมข้าวอยู่ด้านข้างนะครับผมเขาอยู่ด้านข้างเด้อรับประทานอาหารวันนี้ตุ่มโฮมบุญใหญ่ครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ตุ่มโฮมบุญใหญ่น้ำกัน
อ้าว
ยินดีต้อนรับนะครับผมมาตุ่ม
มาแล้ว
ลาจะซื้อเสีย
โฮมเอาบุญใหญ่น้ำกันบุญมหากฐินนะครับผม
เอานี่มาได้ใส่ดิ
ใส่ ใส่ ใส่
มึงอาบน้ำไป
ดีๆกับการโดยนะครับพ่อ
อาบแล้ว
ป้าลองผืนกำลังข่าวนาเนาะ
เอกมาหน่อย แล้วก็น้องอุ๋งอิง
เดี๋ยว ลองผืนตอนนี้ข่าวนาอยู่แต่ว่าขอเวลาอีกแค่สองชั่วโมง
อีก สามสิบนาทีพอ ไม่ต้องถึง สามสิบนาทีพอป๊าด
ป๋า
สิมาแลกเงิน
อาบน้ำมะลีบ่
เอา
บ่แมนบ่คอยเด้บ่อาบเลย ไม่อาบเลย เออ ถ้าบ่คอยนี่ถือว่าอาบอยู่แต่ว่าไม่อาบเลย
พี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
คนเริ่มมาเยอะแล้วครับผมโอ้คึกคืนมาก
ร่วมบุญค่ะพี่น้องค่ะ
หากินเข่ากินเข่ากินน้
ร่วมบุญร่วมบุญ
มากเลยครับ
คือคืนสุดๆนะคะ ยายไล่บ่ไหวแล้วฟ้อนแล้ว
คลิปที่สิบสอง
ป๊าดตื่นตั้งแต่จักโมง
ซีซี
โอ้ย
วันนี้จะเอาสามสิบคลิป
นอนเที่ยงคืนตื่นตีสี่
สิบปีหลังเศร้าปีหลังจะเห็นกวางไม่ยามมันครับพี่น้องเขาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าจอกที่เดียว
สุดยอดหลาย
ถึงสีเจ้าทางยืนเป็นคนทางยางบุญงานมีข่อยกับเจ้ากะจังได้พบกัน
สะออนหลาย
มาเด้อพี่น้องตุ่มโฮมบุญใหญ่มหากฐินมื้อนี้
เราสิได้เสียบอัน ต้นกะลอนแล้วค่ะพี่น้องค่ะเราสิไปหาอัน
นะครับผมยินดีต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติมาเยี่ยม
กอกข้าวใส่กะคุมาเฮ็ดต้นกะลอนนะคะพี่น้อง
พ่อพ่อแม่แม่ที่มาหอดแล้ว นะครับเรามีกับข้าวนะครับผมเรามีกับข้าวให้อยู่ฝั่งขวามือของบ้านนะครับผมรับประทานอาหารนำกันเด้อพี่น้อง
เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วอีพ่ออีแม่เพิ่นมาตุ้มบุญ ร่วมกัน โอ้นี่ไงเสื้อน่ะ เสื้อกฐิน มันมีไซส์ไซส์ไซส์ S
ไซส์ S ไซส์ L
ไซส์ L
แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวละสองร้อยนะคะ
L สอง
ต้องช่วยขายบัตรมันยังเหลือเยอะไง ให้น้องหน่อย L สอง
L ใช่ค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะ พี่น้อง อันนี้ขอบคุณพี่เอไต้หวันนะคะ ซื้อเสื้อให้พี่โอแปมแล้วก็พี่ฮอตดี้ แล้วก็พี่เล่ค่ะพี่น้อง โอ้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ